ภาวะข้อเข่าเสื่อมอันที่หนึ่งก็คืออายุมากขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ยมีการใช้งานพวกประเภทพับขานั่งยองอยู่เป็นประจำ พออายุมากขึ้นบวกกับน้ำหนักตัวที่มากขึ้นกับใช้งานแบบหนักหน่วง ข้อก็จะเริ่มสึกหรอก็เริ่มเกิดอาการข้อเข่าเสื่อมครับ ความแตกต่างระหว่างการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าบางส่วนกับเปลี่ยนผิวข้อเข่าทั้งข้อ ก็คือทำเฉพาะส่วนตามคำนิยามนะครับ ถ้าอุปมาอุปไมยง่ายๆนะครับ เหมือนเราไปทำฟันจากฟันผุ ถ้าฟันผุเฉพาะส่วนทันตแพทย์ก็จะอุดฟัน ซึ่งจะเหมือนกับการเปลี่ยนข้อเข่าบางส่วน ส่วนเมื่อไหร่ฟันเราผุทั้งซี่ ทันตแพทย์ก็ต้องใส่ครอบฟันให้ก็เสมือนการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าทั้งข้อครับ ส่วนใหญ่แพทย์ก็จะประเมินนะฮะอาการเสื่อมของคนไข้ว่าเป็นมากหรือเป็นน้อยแค่ไหน ส่วนใหญ่จะเป็นในระดับปานกลางรวมถึงอิริยาบถในชีวิตประจำวันคนไข้ว่าผิดปกติอย่างไรบ้าง แต่ที่สำคัญแพทย์ก็จะดูภาพเอ็กซเรย์นะฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันอาจจะดูภาพถ่าย เอ็ม อาร์ ไอ ด้วยเป็นตัวประกอบ ว่ายืนยันว่าข้อเข่าคนไข้เสื่อมเฉพาะส่วนจริงๆครับ การเปลี่ยนข้อเข่าเฉพาะส่วนนะครับ ก็จะทำให้คนไข้รู้สึกว่าความระบมของเนื้อเยื่อนี้น้อยกว่า ทำให้การฟื้นตัวนะครับ การดำเนินชีวิตประจำวันเกิดขึ้นเร็วกว่าการผ่าตัดเปลี่ยนเต็มข้อเป็นอย่างยิ่ง การผ่าตัดประเภทนี้เมื่อใช้งานได้ดีแล้วคนไข้จะพบว่าลักษณะข้อเข่าตัวเองเหมือนข้อเข่าธรรมชาติเลย เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนเฉพาะผิวข้อเข่าส่วนที่ชดเชย ส่วนที่สึกไปให้เป็นมุมผิวของกระดูกที่ปกติ แล้วจะทำให้ข้อส่วนอื่นจากการที่มีการบิดเบี้ยวของผิดรูปร่างของขาจะกลับมาเป็นรูปร่างปกติเหมือนข้อเข่าธรรมชาติทำให้ส่วนอื่นจะถูกชะลอไปโดยอัตโนมัติครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาสงสัยว่าข้อเข่าของตัวเองจะมีข้อเข่าเสื่อม หรือเป็นปัญหาที่รู้สึกว่าเข่าไม่ปกติ สามารถมาที่ศูนย์ข้อเสื่อมและข้อเทียม หรือศูนย์ Advanced Arthritis and Arthroplasty ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ครับ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก พร้อมให้คำปรึกษาและคำแนะนำต่อท่านครับ